งานหนึ่งที่ปลัดอำเภอหลายท่านไม่ชอบ ไม่กล้าที่จะทำหรือไม่กล้าที่จะเป็น คืองานกิจการกองอาสารักษาดินแดน หรือเรียกว่าอส แต่ปลัดอำเภอทุกท่านก็จะต้องไปเกี่ยวข้องกับอส ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อยู่ที่อำเภอท่านอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อย เป็นผู้บังคับหมวด ถ้าท่านอยู่ที่ทำการปกครองจังหวัด ท่านอาจจะได้รับการบรรจุ อยู่ในโครงสร้างกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด ท่านที่ทำงานทะเบียนและบัตรก็จะมีอสเป็นผู้ช่วย เวลาท่านทำหน้าที่เป็นปลัดปกครอง ท่านไปตรวจสถานบริการ ตรวจโรงแรม ไปตรวจค้าของเก่า ท่านก็จะมีอสเคียงข้างท่านในการไปตรวจ ท่านที่เป็นปลัดสำนักงานท่านก็จะมีอสเป็นกองกำลังในการสนับสนุนท่านให้งานสำเร็จ งานอสจึงมีความสำคัญกับปลัดอำเภอ ฉะนั้นท่านที่กำลังอ่านหนังสือสอบปลัดอำเภอ หรือท่านที่สอบได้แล้วกำลังจะได้รับการบรรจุเป็นปลัดอำเภอ ท่านพร้อมหรือยังที่จะเป็นอส เพราะอสนอกจากต้องการท่านที่เป็นปลัดอำเภอให้เป็นหัวหน้าเขาแล้ว เขายังต้องการปลัดอำเภออย่างท่านในการเป็นผู้นำ